เอาไข่นะ เห็นไหมครับอันนี้คือวิธีการทำนะครับร้านที่นี่ครับ เป็นร้านที่ขึ้นชื่อของจังหวัดราชบุรีนะครับเห็นไหมน่ารับประทานมากๆเชิญนำมากินด้วยกันนะครับวันนี้ผัดไทยทะเลนะครับ เป็นผัดไทยที่สดสะอาดรสชาติอร่อย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับวันนี้จะนำท่านผู้ชมมากินนะครับ หอยกระทะผัดไทยสุกี้กันนะอาหารตามสั่งนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ เรากินที่ร้านไม่ได้นะครับเราก็จะสั่งไปกินนะครับตอนนี้ครับจะเป็นสิ่งที่ ราชบุรีมาดูมาชมกันเลยนะครับ ครับร้านหอยกระทะนะครับ ผัดไทยสุกี้นะครับเป็นร้านที่ขึ้นชื่อมากของจังหวัดราชบุรีครับ อยู่ตรงข้ามสำนักงานที่ดินนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนก็ มากินกันแต่ช่วงนี้สถานการณ์โควิด -19 นะครับกินไม่ได้เราก็ต้องซื้อใส่ถุงไปกินนะครับเราก็จะมาดูมาชมวิธีการทำกันเลยนะครับ ครับสำหรับร้านนี้นะครับเป็นร้านหอยกระทะนะครับทะเลกระทะหอยทอด โบราณผัดไทยห่อไทยผัดไทยทะเลห่อไข่สุกี้หมูไก่นะครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้านน้องการหอยกระทะนะครับ ข้างที่ดินราชบุรีครับก็จะเปิดตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกานะครับ หยุดวันอาทิตย์นะครับ ครับร้านน้องการหอยกระทะร้อนนะครับเปิดตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกานะครับถึงเวลา 16 นาฬิกา อาหารที่ขึ้นชื่อก็มีกระทะร้อนนะครับ ผัดไทยขาหมู ราดหน้าผัดซีอิ๊วนะครับสุกี้มักกะโรนีสปาเกตตี้นะครับอาหารตามสั่งนะมีให้เลือกครับ ในราคาที่ ประหยัดและก็ยุติธรรมครับช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับ ก็เลยต้องซื้อใส่ถุงไปกินที่สำนักงานนะครับสำนักการศึกษาเทศบาลเจอนะครับเจ้าของร้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ชื่อร้านอะไรนะครับ
น้องการหอยกระทะร้อนค่ะ
อ๋อน้องการหอยกระทะร้อนนะครับเปิดตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
9 โมงถึง 4 โมงเย็นค่ะ
9 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับ ช่วงเย็นไปเปิดที่ไหนครับช่วงเย็น
ช่วงเย็นตอนนี้ไม่ได้ไปเปิดแล้วค่ะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อร้านน้องการหอยกระทะนะครับเจ้าของร้านใจดีมากๆครับยิ้มแย้มแจ่มใสครับถ้าหากว่าเราจะติดต่อครับติดต่อบริการนอกสถานที่ติดต่อได้เบอร์อะไรเอ่ย
เบอร์นี้เลยค่ะ 086-627-7957 ค่ะ
086 627 7957 นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่ศน.จิ๊บ มาถ่ายอนุญาตมาถ่ายนะครับจะได้เป็นการโปรโมทและก็ประชาสัมพันธ์นะครับ ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับครับสวัสดีครับเราก็จะมาดูมาชมวิธีการทำเลยนะครับว่าที่สั่งวันนี้มีอะไรบ้างครับ ครับตอนนี้ก็เป็นการสั่งผัดไทยทะเลนะครับเพื่อที่จะไปกินนะครับที่ สำนักงานนะครับตอนนี้นะครับ
อันนี้หอยโบราณ
เอาทีละอย่างครับผัดไทยทะเลนะครับวัตถุดิบใส่อะไรบ้างครับ ใส่วัตถุดิบอะไรบ้างเอ่ย
มีเต้าหู้แล้วก็ เส้นแห้งมีเส้น
มีเต้าหู้
นี่เขาทะเลเหรอ
อ๋อครับครับวุ้นเส้นนะครับใส่ลงไป วุ้นเส้นแล้วใส่อะไรไปครับ ใส่น้ำมันหน่อยแล้วก็ใส่ไข่เติมไข่ไปด้วยครับ น่ารับประทานมากๆเลยนะครับ แม่ค้าก็ใจดีครับน่ารักมากครับใจดี
มีหอยโบราณนะคะ
ครับ ใส่กุ้งนะครับไปด้วยนะครับไปด้วย
ที่เอาปลาหมึกใส่หนูหน่อย
แล้วก็ใส่อะไรเพิ่ม
ก็กุ้งนะคะ
มีปลาหมึกกุ้งด้วยนะครับ เห็นไหมครับอันนี้คือผัดไทย
ทะเลค่ะ
ทะเลนะครับ เห็นไหมครับน่ารับประทานมากๆเลยครับ ต่อไปใส่อะไรต่อ
ไม่ใส่แล้วค่ะเดี๋ยวห่อไข่ก่อนเสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ น่ารับประทานมากๆเลยครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วเนาะ
ห่อไข่
โอเคห่อไข่นะ เห็นไหมครับอันนี้คือวิธีการทำนะครับร้านที่นี่ครับ เป็นร้านที่ขึ้นชื่อของจังหวัดราชบุรีนะครับเห็นไหมน่ารับประทานมากๆเลยครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกันเลยนะครับ ครับ เชิญมากินด้วยกันนะครับวันนี้ผัดไทยทะเลนะครับ เป็นผัดไทยที่สดสะอาดรสชาติอร่อยนะครับหลังจากที่มาถ่ายทำรายการแล้วเราก็จะมากินนะครับวันนี้ให้กับท่านผู้ชมได้กินกันด้วยนะ อร่อยมากๆเลยนะครับ มีกุ้งทะเลด้วยครับกุ้งทะเล สุดยอดครับ หยอดน้ำปลาหยอดมะนาวลงไปหน่อยครับ กินให้อิ่มชิมให้รู้รสนะครับไปหน่อย แล้วก็ผักด้วยนะครับผัก แก้มผักด้วยครับ กินด้วยกันนะพี่น้อง ผัดไทยทะเลนะครับผัดไทยทะเล น่าทานมากๆเลยนะ อันนี้คือหมึกทะเลนะครับ นี่คือปลาหมึกอร่อย ผักหน่อยครับ
เออ มาจากยะลา เฮ้ย บ้า ยะลามาได้ไง ไม่มี กล่องเล็กมันจะมีได้ไง มีเสื้อ แล้วมาได้ไง โกโก
อร่อยครับ
มีเทามีเทาไม่ใช่ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่เลย ไม่ไม่ใช่ นามสกุลน่ะ แล้วมันไม่มีนามสกุลเหรอ
น่ารับประทานมากๆเลยครับ
กินเลยกัน เหรอ
อร่อยจริงๆครับผัดไทยทะเล แก้มผักหน่อย <laughs> กินให้คนด้านข้างนี่อิจฉา เขามองดูเราเขายิ้มไปกินไปเห็นไหมครับเราก็กินไปไม่รู้ไม่ชี้ละ เชิญครับ
เดินเข้ากล้อง
<laughs> ชามใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับเยอะมากๆนะครับ ต่อไปก็จะกินไข่นะครับ <laughs> คนที่อยู่ด้านหลังด้านข้างบอกว่าอยากกินด้วยเห็นไหมเห็นกินแล้วบอกอยากกินด้วย
พอแล้วไม่ได้ลง
สั่งได้เลยครับสั่งได้เลย
เดี๋ยวต้องเห็น
คราวนี้เผื่อท่านผู้ชมก็แล้วกัน อร่อยจริงๆครับ อร่อยมากๆเลยครับ ครับสำหรับคลิปกินผัดไทยในวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่ เวลานะครับอย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับศน.จิ๊บในการนำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
รำทำเพลงเด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม